สวัสดีค่ะบัดนี้เป็นครั้งที่56ตรงกับวันที่4 กเมษายน2569ข้าพเจ้านางทาชาัชเชียรพม,ม่า,าเป็นวาจาสัตยายิพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธประชาธรรมวนชาติข้าพเจ้า,า,าและเป็นอาจารย์เลี้ยงประชาด้องค์พระความปฏิเทราเจ้า,า,าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่บัณฑิตหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบา,าจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดมารมโนธนาในการสวดสัตยายิของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพค,พาาาคุณพระรัตนตรัยครูบาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดบันดาลที่จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิีน์คนแก่การสวดสัตยาิมูลต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมตาเจวเวสุตตาขันชโตัวเทวตาสัตวามิลาสัตสันตโตัมกทางตาเกเมจารูเปสิตีการสัตเตจตาตะเคปไมนเตปะเทจามิโตตุจามิตลุนาคานเคเฮานุมหเกเตผูมาเจยตัวเทวชลาธารเวสเมฆะคันทราคาติทันตาสัติเกยมุนิวัลวาจนาสัทวเมตุนันตัะสาวนัลรยมทันตานัพระสาวนักโวยยามทันตาน้ระสาวนกโลยยามทันตา บทสวดหามสารสิทธ tamam ิคาถานมราสาวพระตัวละตัวทังมวลบุตรสันมราสาวพระตัวละตัวทังมวลบุตรสันมราสาวพระตัวละตัวทังมวลบุตรสันบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสัมระนังคันยังพุทโธเมสัมระนังวะรังอิเตนะสัจจะวัชเชนะถุตเมหุตัวสัพพทานนัตถิเมสัมระนังคันยังธรรมโมเมสัมระนังวะรังอิเตนะสัจจะวัชนะถุตเมหุตัวสัพพทานนัตถิเมสัมระนังคันยังสังคูเมสัมระนังวะรังอิเตนะสัจจะตตุุเมหวัพพชเชนะถุติอิกาาคถามหาาากกนิโ อธายา to Honestly, ตพะพันนางปุริตวาปารมีสภาพประตสมคทมุตตมังเอตินะตจัวชนะมโหตวตัุปัทวามหากาลนิโกนาโถติฮัติตายยตภปพันนางปุรตวาปารมีสภาพประตสมวุนมุตมังเอตินะตจัวชนะมโหตวตพุปัทวามหากาลนิโกนาโถตุขายยตภปพันนางปุรตวาปารมีสภาพประตสมควรมุตมังเอตินะตจัวชนะมโหตวตัุสปัทวา บทสดมหาสมัยสตดเอวเมสตังเอกังธรมยังพระควตเคสูวิหารตีกะไปรถุมิงมหาวเนีมหาตาพิกุตะเคนาตะเทปจักะเตหิพิขุตะเตหิตะเพวะอรหันเตหิท่าหิจาระกัตทตหิเทวตายพทินาตันติปิตาหุติภวัตานทัศนยะพิขุสกันจาะโคตตุตนาสตุทวะแต่กายการังเทวานังอกตะโคสิยังครระครวะเคสูวิหารติเะเปรถุมิงมหาวเนมหาตาพิขุตะเคนาตะปจักรเตหิพิขุตะเตหิตะเพวะอรหันเตหิตท นายาพิขดตาขันจายานุนาพิยังปีนาภควาเตตุปัสสะกะเมยามาปัสสะกะพิตวาภะควาโตสันิเกปัจจิกาคาถาภัสยามาตีอัตโคตาเทวตาเทียยาทาปีนามัพโรวาปริโสสัมมจิตตวะภะหังภาษาลียาภาสาริตตวาภะหังสมิเชยะเอวะเมวะตวทวะสิสุเทวสุตาลหิตาภะควาโตปุระโตภะโตทั้งโตอัตขตตาเทวตาพิวันตังพิวันเตวายกามตังทั้งสุเอกามตังติตาโขอกาเทวตาภะควาโตสันิเกมาทั้งอาภาสิมหาสมิโยปะวันตสมิเทวกายาสมาคคตอัมมาฆ เยวะอปารชิตาทั้ติอโคอปาราเทวตาเพรว่ตัวตันตกมังคทังอภาตตาพิกวมจะมาถหังสูจิตังอุตโนชุกัมัังสูเทลานิวะสาลีวะในตาลิฆะหเตวะทัลงานิลคติปฏิตาติอคโอปาราเทวตาเพราว่าตัวตันติกมัคะภาติชาเทวาขีหลังชาเทวาปาิคังทั้งี่หลังาจะไม่มชาเตวะตติสุทาวิบาาจุคุมาตาุาตาสุสุนตคาตีอัคโคอปาราเทวตาพราะว่าตัวตันติกจพทงี ตางตัเตเมีสันติอยยภูมิปัยยนพระตังเทหันทวการยริุรตสติตอธิครบกว่าพิคมัตติเตสีเยพุยาพิเวทสโสตระตโสเทวตาต่นนีปิตาหุติตาทขตัสันยาิคุสักันชาเยปิเตพิเวอหิสุติตามัทนางันตมธามามุธาเตัมปิวัตานางอตปรมายวเทวตาตนนีปิตาไอสุงสยยาทัปปีมหัเอตัลหิเยปิเตพิเวปิตันตินางขโาสามาตานางฮันตา สัตติยทบีม่หังเอตระหิอจิกิสามีพิคเวทิกวายันางนามานิกิถิามีพิคเวทิวายันางนามานิเทสิามีพิคเวทิกวายันางนามานิตังสุนทาสันุกรมานักิการโลทาพิสามีติวาปพตติโคติปิโ่อตอบเจ้สุตุงไวตโทจะ สิโลกะมนุกตามียยถภูมาทัิตายิิตาคิลิขภะลงภีตตาสมาหิตาปุโหิหาวัตลินาลมหาสามิัโนวัฏฐานมานะสาตถาวิปัสสนาวิลาภิโยปจัตเตยตวาวันีกปิรวัตเเวตตโตมันตยิสัศนภกเกสสนีเติวุขายาิตาติวิชานาถภิกขเตจะตตภามึกลูตุรพุทธสาสนังเตสัมปะตุโหยานังมุตสานัตันังอเกสตัมตะคุงตัสสะาจัตเตลิงตาริกเกิาสานามุตสาัามัญญ ว่าขตตวันตุจกมาตาโตมันตะยิ่ทัทววากตตัสนสตัตเตเทวคยาภิกตาเทวชานาถภิกโวเยวหังกิตาัสามีขิลาหินุปุปโสสัตตาสารจ้าไวยข้ามภูมามบิเลวัตถวาอิทิมาโตชิติมนโตนัตัวเจโนสัจจนาภิกรมุขนาสัมสิติงวนางสาตาสหจ้าเฮมางตายขันนั้ตนิโนอิทิมาโตชิติมนโตนตตัวเจโนสัจนาภิกรมุขนาสัมพิติงวะนัง สาตาทิลาติสหายคณนโตนิโนอิทธิปโตชุติปโตนาโตจะสัตนโรธรนาภี่กุูพนางเตมติว่านางอิเจเตสระาสหัสายคณนนโตนิโนอิทิปโตชุติปโตนาโตยสัตนโนปธรนาพิกบุพางเตมิติงว่านางเวตาปิตาปัญจสาตายาคณนนาโตนิโนอิทิปโตชุติปโตนาโตจะสัตฉนโรปรนาภี่โุบิพีนงเตมติว่านางกุมพิโรราชเคโกคุณศาสนาเี่นางพญนางตา สหัส, ang, ENNIS, สตังยะคันางปยญญุปาตติคุ้มิโราชายโกทบพคัมีติมว่านางปณิมาจาตทีสังราชทศรถภาสาสติคันธภนางทิพติมาาชัยเจสัโทบุตตาปิดัสาพระวันธรมนามาภลายทิพโตชุติมโตนัตัวจาเสจโนวัฒนาพกบุนางติติมว่านางทักินอาจาตทีสังราชวินุโหรปภาาสติตคุานางทิพติมาธาชัยจาสัโซบุตตาปิดัสสาพระวันธรมนามาภลายทิพโตชุติมโตนั่ตัวาสดจโนวัฒนาพีิกบูปนางติมติมงราชน วิรูปะโคปัสสาสตินาคนาทิปติมาราชายาสสิโสตตาปีตัสสาวพระวันทพนาภมาภราอินทิมโตทุติมโตนัโตยัสสทโนทัพนาภิกขบูปนาตเป็นจริว่านางอุตตาราจัดทิสังราชกุเวโลตปัสสติยาคนาทิปติมาราชายาสสิโสตตาปีตัสสาวพระวันทพนาภมาภราอินทิมโตทุติมโตนัโตยัสสทโนทัพนาภิกขบูปนาตเป็นจริว่านางอุริมาทิสังทัตตโรทัตขิณนาวุโนทักโกปชิมนาวิรูปะโคกุเวโลตลังทิสังตตาโลเตมหาราชาธมันตาจตลลโททททิาานนนนัั้้งสุีก็เป็นลจต เตยธรรมายาอานุธาธาขุจาริกาธถาปยาขดเตห์ถวเตห์ถุวิภูเจวิภูโตสหจันทโนกมัสติโทสกินุขดุที่คันโทจแปนาโทโอปปมยโยจัทธิวัตุโตจามาตติริจัตเจโนจขันทภูนโรราชาเจโนสโพอาคูปจัตสิโคเจวะตุมพิรูสุยาปัสสายตยจันเยจราชาโนคันทภาสาราทุพิปัทพนาพิกรบุพินางสมิติงวานังอันทักคุณอภรสานาคาเปชลา ต,หตาหะตาจักากัมพลาตาระตาลาอาคูปยาคาไายาติพีเย,า,า,ะะยาวนาตาตา,าท้าจะอาคูนาคายาสัตินโหราวโนมหันอาคูเทวปาคะตมิติีวัานางังเยน,นะคะอาเท สาสาหัลติทิพาทิชาปิกิตทัตจะคุยหายตาเตวนาปชาปตาจิตตาสุปนายิติเตสาวนามังกัปเทียตธานะขรชานะมาสิสุปนโนเคมากมะกเกษพุทโธสันนาฮาหิวจาหิอุปาวาหายาตานาคาโุปนาสตระนามารสุพุทธังจิตาวัชิราหัตเธนะสมุทหอสุลาสิตาปัตโลสาวิเตเตอิทิมันโตเนสติโนกรากชามหาพิสมาสุราทารเวคซาปิปจิติสุจิตติจารภาราโทนัมุจิสาตาจาวริบุตานังตะเพวโรจนามะกาจันในเหตตวาพระริษานังรหุพุทธวะป่าขมูตะวิโยธนี টেৰি চব্জি বনাওঁ อาโปจะตวาปทวีจะติโชโยตธาขมุนนาวนาเทวาสโมจะยาสัสสะสหเมตตคุลนาไกกาคุเทวายาสติโนแต่เซตเตทัตธาไกยาสเพนนาตตวิโนอินทิมโตจตุมันโตนตโตยโสสรสโนธนามนาพิบูพนัตุวิวะนางเวนทูจะทวาสาลีจะสมะจะตุเอมาจัตทสุปเดสนเทวาจะธมาคูปรากิตาสุยอโตปเดสะเทวาสุยมาคูปรากิตานกขตาณิปรากิตวาคูปทมราหกาวตุนาวัสโวเซนโทจโคปาคาปินทัโทตจายสเพซตเต นรธรรมนาพิกาบุญนาต่ไม่จิว่านางอัทธคูหัตคูเทวราชมากิขาเรียกว่าอริทกาจารชาจงมาผนิพติโนวัลุนาธาสหธรรมาจะอัจุตาจันทิกาตุเยระตุเลยยะลุจิลาคัวคัวสาวนิสิโนทเซเตทัตธากยาสเพนานโตนิโนอินทีิมนโตทุฏฐิมนโตนตัวเจ้าสัตว์สินห์ธัรมนาพิการุนนางม่จริงว่านาง สมานามหาสมานามโนสามโุสุดมาคิธาปุตุสิกาอคูอคูมโนปุตุสิกาหาทุคูแลโยเทวายิจารโอหิตาวติโนปาราคามหาปาราคาวคูเทวายาสสิโนทัสิติตัทธาไคชาตพินานตโตนิโนอินทิปโตชิติมณตโนโตยาสสิโนธรรมนาภิคมุขนัคตัปิติวณังโลกากรลมหะลนาอคูคาตสาสหโอทาตคาหะปะมุขาคูเทวาวิจารคณาตัทาวตาคะลกจาวิจการยัส จยัสติโนถาฐานะยังอาครัปชโนยติทาคืวัสติเตเตเตตตาทากยัสพินานตโตนิโนอินิมตโตจติมตโตนัโตัวเจสติโนวัฒนานาพิกบุพนาสมิริว่านางเอวิยาุติตายามากัตถกาจะยสติโนธรรมิตากรามะเชทาโจตินามาจะอสวรนิมารติโนอาคุตทัคุบริลิมิตาตาสเตตาทากยัสพินานตโนิโนอินิมุติมตโตนัโตัวเจสติโนวัฒนานาพิกบุพนาสมิว่านาง เศรษฐีเทวานิกายาสพินานตตะวันนิโนนมาดวยวายนะคันชุ่งเยจเจศรีษาสาพุทธาชติมัคคีลานุคัตินัมนาสว่างเทเข้มว่คัตตรังนาคังจันทาวะอิติตาติตังถุพมาปนัปโตจ้าปไต่ที่มโตสหัสนาคุมาโลติโสตโสกกคัสมิตริงวะนังสหัสสาวะพัมโนกันังหามมาพิตินเรืองติอุปปัโนชติมัโตพิสภากาโยยะสัจโสทศเสตถาอิจราอคูปัจกาวะสาวติโนเตชั้นจับมาจตัวคาหันติโตผริวาริโตเจจจเจเพพินเต อภิกตนเตตเทเทเวตพันพชมรัตนาภิกามีัาษาคณะฐามมิยังเอถาคณะถาพรนธาลาเคนะพัทธมณฑลสมนตาปนิวันเลามวุจิฐาโคจินังอิติตาฐารเซนวคณะหัสยนาเปตจยีปณินาตะละมหัจจศรานาเพระวังยะพบปุตโกมีโคลนัยะตสวิชโกตดทาโตปจุทาวะสิงตังโกโธอัตยังวะเซจัดสพพังกับพญายาวะกิจวานาจักุมาตัโตปันยีสัทโกเกสัสนีนาเตมรัตนาภิตาติวิชนาถพิโคเตจัดตปามะกลงตัวรพุทธศาสนางวีตา ราเคหิประกาบุงในสังรมาปีชิยชงตเพวิชตาสคามาพิยติตา,า,า,ตายศสติโนวัฒติสหาพุเตหิสาวกาเตชาตเนสุตาเตปรโสดจุลชยปรกรณ นโมเมพุทธเตชะสารตนาตยธรรมมีกาเตชะปสิทธิปสิทวานาลายปราเมสุลาสิทธิพัมมัจอินท้าจะจจโตโลกะคัมภีรขากาทะพุทธาภูตุงคังคาจะสมพัมมะชัยยะปสิทธิพะวันตุเตชยะชยะธรณีธรณีอุทธิอุททธินาธินาทีชะยะชยะข้คนละตน ลานิัยเลลายสซเซนนเมลุลาชพลนอรชีชยะชยะคัมพีละสมพีนาเคนทนาคีปีสาจพูตะกาลีชยะชยะทุนนิมิตโลคีชยะชยะสิงคีสุธาธานมุขชาชยะชยะวรุนนมุขะสาตาชยะชยะจำปาทินาทกุลคันโทชยะชยะข้าชคนนาตุลุงสุจริผู้ชงสีหาพยักข้าทีปา ชย่าชยวลุนนมุขะยาตาชิตาชิตตาเทนารีปุณณสุดที่นอรดีชย pues no ay ่ชยะสุขาสุขาชีวีชย่ชยะทอรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยะทอรณีสารติณสะทาชยะชยะมังกาลาดัญยาพระวัคเชยะชย่าวลุนนายาเคชยะชยะาลักเสสระพุทเตชาชยะชย่ามเมนพัะนาชยะชยะ ราชาทิราชาชัยชยะชยะปัทวิงตะพังชยะชยาอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยะชยะมาฮสุโลฮาโลฮาลินเทวาชยะชยะพัมมาสุลังโคชยะชยะนาโควิลุนหาโควิลูปะโคจันทิมาลาวิอินโทจเวนาเตโยจักเวโล วันโลโนปิจอคิวาโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตระทะโกอัฐาลสมาหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสีโนสาวกาสภาชัยรลาโมพระวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโคจะทัสภาโลจะชัยะกังอิเต นาชัยยะเตชนาชัยยะโซนทีพระวันตุเตเอเตนาพุทธเตชีนาโหตโตเตชยยมังขลังชโยปิพุทธศาสิลิมาตโตอายังมารสะจัปปาปิมาโตปัลาชโยอุโคสยามโพทิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพมมะคณาไมฮิสิโนชัยโยปิพุทธศาสิลิมาตโตอายังมารสะจัปปาปิมาโตปัลาชโยอุโคสยามโพทิมันเท ปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณาไมฮสิโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมาโตอยังมาลสะจะปาปิมาโตปัลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณาไมฮิสิโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมาโตอยังมาลสะจะปาปิมาโตปัลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาสุปันนะคนณามเฮสีโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมตัวอยังมารสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมธิตาชัยยะตถานาคคณามเฮสีโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมตัวอยังมารสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตทาจะพรมมะคนามเฮสิโนชย,ยันโตโพธิยาบูเลสกญาหนังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลารชิตปันลังเกสีเสปปัทวิปคาเลอภิเสกเสาพระพุทธานังอคบปตโตปโมทติสุนัขัดตังสุมังขัง ตุปภาตังโสโหที่ตังสุขโนสุโมโหตโตจ่สุยทังพัมมะจาริสุปัถาขีนังกายกรรมมังวาจากรรมมังปทถาขีนังปทถาขีนางมโนกรรมมังปณีิทีเตปทาขีนางปัถาขีนานิกาตะวานารพันตัดเทรปทถาขีเนเตอถาลรธาสุขิตาววรุนหาพุทธศาเสนอโลคาสุขิตาโหะสหา จเพหิยาเจพี่โสนัโตพนโตเยเทวาอาสมิงท่านเนี่ยทีตาทีคายุกาจะทาหุนตุตุกิตาหุนโตกะปทาละขันโตกะพากตานังละขันโตทิินาสาสานังยากาจิปัดธนาเตสังสเพปุเรนโต มโนระทายุตากาเลปวสันตุวสังวาสาวาหากาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเลนตุจัตสัพพาคายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยาาลหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังแต่พระยอมพระขวาแต่ว่เทวว่าละเตชเชลแต่ว่านี้นันทาพิกร ปิดในค่าสาระเมตตะตโคผัวพิโมันเติผู้กติพัฒเตเตเตพิโคผูะเจ้าจ้สุงงพระวาแต่ทุกอจารุปาทาวาพิขุเวตาทะขตานังนุปปาาวาตทะขตานังดิตาวะสตตะธรรมทิตาธรรมนิยามตาตะเพนังฆารานิจาติตังททขตวพิสุติสติพิสมีติอภิสมุติจิตวาพิสมีนวาอจิคติเทตติป็นญาปิติปัฏฐาิติวัลติพัฒติตานิกรติตะเพสังฆารานิจติอุปาทาวาพิกเวตาทะ ตถาคตานังอนุปัฏาวาตถาคตานังติจาวาสารตัวธรรมะที่ตตาธรรมนิยามตตาตะเพียงสังขาราตุคาติตังตถาคตัวภิสษุพุทิติภิสเมตติภิสษุพุทธิจวายภิสษุเมตวาอะจิกาติเทติติปัญญาปติติปัฏฐาปติติวัตริติวัชติตานิกัโรติตะเพียงสังขาราตุคาติอุปาฏาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏาวาตถาคตานังติจาวาสารตัวธรรมะที่ตตา ธรรมะนิยมตาตเพธรรมานัตตาติตังตถาคตพิสพุชิติพิสเมติพิสพุชิตวานพิสเมตวาอติขติเทติ <c oughs> ปิปนติปิทาปิติวะรติวะเจติอุตานิกโรติตะเพธรรมานัตตาตหิธรรมะวจาพระขวาตมนาเตภิกขุปพระทรงปติดังม่ลันตุนเตยบสวดพระเทกาละตคาถาอติตังนันาวะขเมยานัปปิกะเคนะขตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่รู้ไปแล้วได้อะไรและเพื่อนพระงค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยาธาติตมตินาตังบัญจาตานะคตังถึงเป็นอดีตก็รับไปแล้วแต่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันโทโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังสังข,ขปังตังวิธรรมนุพะรุเอเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นจาพคะนั้นในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งงางแคนแคลนคนพกปวนการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตปงกรชัญญาวะนาัน,านสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทวันนี้ก็จะรู้ความตายในพรุ่งนี้นั่นโนทั้งขลาเตนามาเตนีนามัจจุนาเพราะการปฏิเสศต่อมัจจุราชมีเสียงม่มีสารา เอวังมีหาดิมาตาเปียหดแลต่เมตังทิ่ตังตังเวพระเท迦แล้ตัวติดสักตัวจิกาเตมุนีเตมุนีผู้สงบย่อข่าวเรื่องเพืมีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขั้นทั้งกลางวันก็คืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวกขาประเจ้าเวกันนะสัพเพสังขารานิจาสังขารคือแล้งการจิตใจแล้วพวทำนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เท่เกิดขึ้นแล้วเดาไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือแล้งการจิตใจแล้วพวทำนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ตนนยยาากกขึ้้แแลว่เจ็บไป สัพเพ昙มานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นต่างขันไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ก็ถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเราทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายาบริตพานเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยธานังมีชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายพิที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง ว่าตาคนที่จากสังเวชอายังกยโยอจิรังและกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตตาปิญญาโนคันปัสกาิญญาณชนโทอันทิ้งเสียแล้วอธิเสธสติจากกองทัพปทัทวิงซึ่งแผ่นดินากาลินฆราณีวา่ววาบรรดดังว่าไมละทนฝืนที่รัดทั้งครประโยชน์ไม่ได้อันนี้จะาปัสสังคาราทขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุอปทาวทวายธรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วครับต่อไปเป็นธรรมดา อปัชิตวานิโลนชันตีขันเกิดขึ้นแล้วยำกลับไปเต้สังอุปาสโมสโคความเข้าไปสงบลงงงานสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสะเพสตามาลันตีจะแต่ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่วร็งโสจาริสเลที่แต่แล,แล้วกำลังจะตายตะเทวหังบันริซามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนตทิเมเอธาสังสโยคนของเราใจเรความตายนี้ย่อมไม่มีก่เราเลยบวดส่วนไม่ตายอย่างกิจ ยังกิจิกุลังกมังสพเหิพัตหิกตังปัญญนโนนัมมทานตัธนาตัโพตเยเทวมิธทเนิิกาตาติคาีกาตถาทุนตุตตาหุนตัวุขาภูมิจะโตมาตาปิตาตุกิตาหุนตัวุขาภูมิจะโตตเพยติการตุกิตาหุนตัทตุขาภูมิจะโตตเพอะยติการตุกิตาหุนตัวตุขาภูมิมจจะโตตเพปิสาตเพยยาขาตเพปิตาสุกิตาหุนตัวตุขาภูมิมจะโตตเพอาจาริยุปญญาญาตุตาหุนตัวตุขาภูมิมุจะโตตเพนาา ตเพทวาทุกตาหุนตุลุค้าบุมินจตโตตเพตามาตินางทมิชันตัวบสสดบูชาลวงปูทวดนบูปุธิสัตวคันติมายะติพะควาน้ำบูปุธิสัตว์ตัคันติมายะติพะควาน้ำบปธิสัตวตคันติมายะติพะควาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติเิหารวิณีทุเปคเลปโทิคเลแต่หิงแต่หิงตาทานในนผวันตัภูทิตาจนทีกลโรเตถ้าเวหาลาบัทะเลเทลาจักวชานวการพิโคสารามมการทานปฏิอุปาสกามาจตเทสานิขมาจิตสลาสปานภูตาสุตาผู้วตัเตชลาชาเจปิจัถสัมปวาสังเทชาตาอัทโปปาปิการนิยาด้การธรรมวังปฏิจเตเเพปิทุกขสกโรตัังขยังท้าตจิลังตังธมวธรรมทาราจัปปุคลาจัตโคอลเยาตัวตัมะูว ตัทธรรมโมสัพเพปิธรรมะจริโนวิทิงวุฒิทิงธรรมปะปุเนยามาธรรมเอริยปเวทิเตปัตสนนาหุตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสะสะเดนัมมาธารังปเวชันตุกะลีเทวปะวะสตุวิเิภาวายาสตานางังสมิทังนีตุเมตตนิงมาตาปิตาจันทจังนัจังนัมาตาปิตาจันทจังนิจังละขันติปุตตะการาเอวังธรรมเมนรราชนโนปะชังนะขันตุสพัพพะทา เทวตาโยชนะคาถาทุกขปตาเจติทุกขาพิยาปตาเจติพยาตุกปตาเจติสกกาตุลสเพปิปานนิโนเอตวตาจามิตปตังมยยะตาวตางสเพทวานโมทันตุสภาวะสัพิสิทธิยาทานังทันตตุตัชายาติลังคันตุสัพทาพระนามพิลาตุคันตุคันตเทวตาคตา ตมังคละคาถาโตูตพังตัมังคังโตุตาปิวตาตัพพะพุทธานนภาเวนะตทีหตุนิรันตรังโตูตพังตุมังคังโคตูตสาปฏิวตาตัพพะธมานุภาเวนาตัวทีห้นตุนิรันตระังโตูตพังตุมังคังขคตูตสาิวตาตัพพะสัานุภาเวนะตัวทีหตุนิรันตรังตัพพุทธาพระปพตปาจิการจะยังมลังขันตาจัตเชนะนะคมุมีสัโสตพพุทธาพระปตตปาจิการจะยังมลังขันตาจเตเชนะนะเมุไม่ไั้โส สบิพุทธาพระราชาปิการในยามะ่หลังนตานาจติเชนานะขมมตมีสัพโสภิพุทธาพระราาประิการในจยามะ่หลังนตานาจติเชนานะขาไมตมีสัโสสภิพุทธาพระราชาปัจิการในย่างมะ่หลังันตานาจติเชนานะขมมตมีสัโสสภิพุทธาพระราชาปิการในยามะ่หลังนตานาจติเชนานะคขมมตมีสับโสิพุทาพระราชาปฏจิการในยามะ่หลังนตานาจติเชนานะขมตมีสัโส จปาาเปพุทธา,นานพระ,พะพพประตาปฏิการในใจยางพล,งลังรหันตานาจเชนานะคมัพะมีสัพพโ่จเพุทธาพระปตาปเจกานจยังพลังอรันตานาจติเชนานะคะมีสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สสดสัตยาพระธขนี้ข้าพเจ้าขอนมเก้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนาเจ้าสิริกิจพระบรมราชินนาถพรรบมาชนีันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคคาขออานิสงส์บุญกุศลนี้จะเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแล้วค่าปลอดภัยจากทุกทงโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งและได้สุจริตมันคงเป็นสมาชิกมาชอทเพราะว่าไม่มีอดอยากยากจนขอยาด้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสมาชิทีตั้งมั่นพระดพุทธความศรัทธาอนค์สม าแห่งมลคลไปสู่วัตถุมคลชพระพิตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมนบรเลดจัดสร้างขึ้นให้เปรียบด้วยพุทธานุภาพพทธานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิรร์อำนวยผลให้เป็นสิน่งมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิดจ้